ผมไม่ได้ออกมานอกบ้านนานๆนะครับ จะเป็นเด็กนิดไรแบบนี้ไม่ได้เด็กดิ อันตรปานนิดหนึ่ง แบบนี้ มองเฟนต้าลอง แบบนี้ มาเร็วไอ้อ้วนโอ้ยโอ้ยกัดกัด อย่าโดดมากลองนะ วันนัดเจอกัน ไม่ก็วันพุธ ต้องเข้าใจเด้อ ออกลองอยากนิดนึง โดดมากลองอะไร พายุแต่แม่ผมนะ
แต่ว่าได้คิดแต่ตัวเองตายืนโลกกับโลก
เร็ว เออ ตรงนี้เดี๋ยวใต้ทำคลิป อันตรงนู้นหน้าโต๊ะคอม อันนี้ดูใต้ทำบน นี่เด็กดื้อแป๊บดิ เดี๋ยวมันโดนล่ะไปอยู่เดี๋ยวกันไป ไป เดี๋ยวกลับไปเร็วไม่ดื้อ โอเคคลิปนี้มาใจจานะวันนัดเจอกันคลิปเต็มคลิปยาว ประวัติการทำ YouTube ของผม ตอนนี้มันก็มาอยู่ด้านด้านล่างผมแบบนี้นะ เห็นไหม อุ้ยอู้เว้งอุ้ยอุ้ย เจ็บเจ็บ แป๊บนี้มาเลย ไม่ดื้อครับ ไอ้แป๊บที่แบบแบบมันไม่คุ้มตาเฟนต้าแต่ว่าความดื้อนี่นักว่าเฟนต้าเลย เนี่ยแต่ว่าไม่เอาแต่เอาเฟนต้ามาออกคลิปไปเลย เต้าตัวยาวเต้าก้นไม่ต่อก็เป็นบรรยากาศที่ดีได้ทำคลิปนะ โอเค เดี๋ยวให้ถึงช่องนาทีก่อน อ่าฮะ เจ็บเจ็บเดี๋ยวตัดคลิปเห็นเห็นไหมอ่ะเมย์เดี๋ยว
นะ ไปเลยดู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 
ไม่ค่อยจัดอ่ะ เด็กดูแป๊บดิ เนี่ยเนี่ยแต่ว่าพยายามเอามันออกคลิปเอาเฟนต้าบอกคลิปเต้นแต่คลิปวันนั้นไม่ก็วันพุธเนี่ย เจ้าอันนี้ลง เจ้าอันนี้มาตั้มคลิปกับผม
มันได้มีเมตุลาดิ
อ่ะ โอเคไหมเห็นไหม โอเคไปนะครับผมบ๊ายบาย อุ้ยเย็บ ไปละ